มันไว้หลายๆจังสีฝ้าวแซ่เด้อฝ้าวเอาลงแซ่น้ำแล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยมัดไว้มันสิแห้งก่อนมันสิบ่เกิด
ครับ มันบ่ยากดอกแม่ เดี๋ยวผมเฮ็ดดอกภาษาเฮ็ดคราวเดียวเท่านั้นล่ะนี่
จังว่าล่ะยังมีแต่เล่นโทรศัพท์หลายฝ้าวเฮ็ดแล้วๆสักก่อนจังมาเล่นเด้อฝ้าวเฮ็ดฝ้าวน้ำน้ำมันเป็นเด้อนี่
ครับครับ
ปูบ่เกิดมาก็ยากอีกเด้อ
แต่ละมันส่ำนี้ไปยากอิหยัง
จะมันบ่ฝ้าวเฮ็ดเนาะเล่นโทรศัพท์ห่วงแต่โทรศัพท์ปานเด็กๆเด็กน้อยอื้อจะเป็นนายคน
ว้า
อ๋อคือบ่ฝ้าวไปเฮ็ดซะก่อนนอนออกต้นออกต้นอยู่มันสิแล้วยามใดแล้วมันบักหลายเนี่ยน่ะแล้วก็แห้ง
เออเฮ็ดก็สิเฮ็ดนี่ล่ะใจเย็นๆรถเจ้านั่นน่ะเดี๋ยวผมเฮ็ดเองดอกบ่ต้องมาเฮ็ดนำดอก
ดีใจดีใจงามเนาะมันทางแดดไปหนาแม่ร่มกันร่มแห้งมันนี่ไปปลูกมาบ่เกิดก็ยากอีกว่าเฮ้ยเฮ็ดอยากอีหยังเฮ็ดตามสบายคักให้ลูกเด้อลูกเด้อใส่ใจเฮ็ดเด้อ
ครับครับ
มาปวดมาโพดเถอะเนาะมีแต่เดี๋ยวกับเดี๋ยวมีแต่เดี๋ยวกับเดี๋ยวมันไม่มีสิแล้วดอกมื้อนี้ลูกผัดเทียบน้ำมันสีแห้งเฝ้าน้ำน้ำมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียใกล้จบแล้ว
พ่อถอนพ่อถอนเฮ็ดเบียกแล้วกันจังมาเบิ่ง
เดี๋ยวเว้ย
เป็นไหนมึงเข้าได้ไป
โอ้ปวดเอวดิอ้ากวดไปฟันนี่หยังต้องเป็นจังซี่เนาะเนี่ยมันเป็นปวดปวดแอวจังไดบุเจ้าเฮ็ดท่าข่อยอยู่นี่เด้อข่อยไปกินข้าวก่อน
มันสิเฮ็ด
ไปบ่ไหวดอก
เฮ็ดอีกคือกันเฮ็ดบ่ได้
ผู้ใดบอกเจ้ามาฟันอยู่ไสเนาะ
โอ้มันเป็นแนวเสียงเหียงบ่ไอ้นี่มันเป็นจังซี่บอกแล้วจ้าบอกว่าฝ้าวเฮ็ดฝ้าวทำแล้วบ่มอมมือคือเก่าบ่มอมมือแม่เฒ่าบ่มอมมืออีเฒ่าก็คือเก่าล่ะได้ลูกเขยแนวเสียงเมียงมันก็เลยเป็นสิเอ้ยหากินหัวมันกูวานกูเบิ่งดีแล้วมันได้ลูกเขยหัวดีเอา
เอ้ยแม่ใหญ่นี่ฟ้าวคักฟ้าวแหน่จักสิฟ้าว